สาวแทน ธนัชชา สาวสวยน่ารักเจ้าของฉายาแฝดคิมเบอร์ลี่ค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนต้องรู้จักกันนะคะ เธอคนนี้ย้อนไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเจ้าตัวเป็นดาวเด่นของจังหวัด และยังมีคนเรียกเธอว่าคิมเบอร์ลี่2เพราะหน้าตาเนี่ยคล้ายคิมเบอร์ลี่อย่างมากเลยและค่ะ มีความละม้ายคล้ายกันจริงๆ สาวแนนเอง เธอเกิดวันที่ 10 ตุลาคม ปี 2541 ค่ะ ส่วนสูง 175 ด้านการศึกษา ในระดับมัธยมจบจากโรงเรียนสตรีอ่างทองค่ะ เป็นเด็กกิจกรรมที่กล้าแสดงออกและทำกิจกรรมกับโรงเรียนมาเสมอเลย ส่วนในด้านของระดับปริญญา แทนจบภาควิชาวิทยาศาสตร์ และการอาหาร โภชนาการ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และยังเรียนจบโรงเรียนสอนทำอาหาร World Class อย่างเลอกอดองเบอร์ด้วย และยังติดท็อป 10 ด้วยนะคะ เธอยังได้รองอันดับ 1 Miss Monster Show 2016 ด้วย ชนะเลิศในการประกวด นั่นก็คือ J Mart Mobile 2016 และยังได้แสดง MV เพลงเพิ่งรู้ตัวของมาตังในระดับดาว ซึ่งสาวแทนเองนั้นมีโอกาสได้ไปเป็นนักแสดงสังกัดช่อง 3 ก่อนจะย้ายมาช่องวัน 31 ค่ะ เรียกได้ว่าเรียนเก่งกิจกรรมก็ไม่เคยขาด น่ารักมากๆ เป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ